สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์วิสามัญบันเทิงนะครับก็เขียนโดยสันสตอแมนเช่นเดิม เป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับประจำวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ปี พุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้ให้หัวข้ออย่างนี้ครับว่ารางวัลแด่คนกล้า เริ่มต้นอย่างนี้นะครับจะรีบไปไหนครับจะรีบไปไหน ยังไม่ทันจะยุบสภาเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าป้ายหาเสียงของพรรคของว่าที่ผู้สมัครสส ติดว่อนไปทั่วทั้งกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดแล้วนะครับ ติดจนคุณศรีสุวรรณจรรยาซึ่งเป็นนักร้องเรียนคนดังเนี่ย รู้สึกขวางหูขวางตาแล้วก็ข้องอกข้องใจขึ้นมา ศรีสุวรรณบอกว่าอย่างนี้บอกว่าวันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีพระราชกฤษฎีกาประกาศให้มีการเลือกตั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีพรรคหรือผู้สมัครเอาป้ายไปติดบริเวณริมถนนเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายทั้งหมดนะครับ เพราะถ้าหากว่าปล่อยให้ถูกกฎหมายเนี่ยจะต้องทำหนังสือขออนุญาตไปยังท้องถิ่นนั้นๆก่อน และมีการเสียค่าธรรมเนียมซึ่งไอ้เงินที่เสียค่าธรรมเนียมเนี่ยแหละครับจะต้องเอามากำหนดเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งของผู้สมัครนั้นๆส่วนที่กกต.บอกว่าการติดป้ายหาเสียงเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของการเลือกตั้งนั้น เป็นแนวคิดเก่าที่ล้าสมัยต้องเปลี่ยนมุมมองครับต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ด้วยยุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคการสื่อสารผ่านสารสนเทศแล้วนะครับ มีเทคโนโลยีเข้ามาใช้ซึ่งการปล่อยให้ติดป้ายมากจนเกินไปเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นอุจจาทัศน์จากป้ายหาเสียงก็ได้นะครับ สันสตอแมนบอกว่ามันก็จริงนะจริงนะผมก็เห็นด้วยนะครับ เพราะมีแค่ไม่กี่พรรคกี่คนเท่านั้นนะครับเริ่มให้รู้สึกว่าเป็นปัญหาด้านทัศนวิสัยของประชาชน และก็คนเมืองกรุงซะแล้วนะครับ ที่สำคัญการติดป้ายหาเสียงก่อนโดยที่ยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาประกาศให้มีการเลือกตั้งเนี่ย นอกจากจะส่อว่าจะผิดกฎหมายแล้วยังจะเป็นการกระทำที่เอาเปรียบผู้สมัครท่านอื่นอีกด้วยนะครับส่วนคนที่คิดเอาเปรียบผู้อื่นนั้นเหมาะสม หรือว่าสมควรจะเลือกมาเป็นผู้แทนของเราหรือไม่เนี่ยก็ลองพิจารณาดูเอาเถิดนะครับ แต่คนนี้สิครับ สมควร แล้วก็เหมาะสมอย่างยิ่ง ผมกำลังหมายถึงคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ซุปเปอร์ฮีโร่ของสังคมไทยกับรางวัลสุริยเทพที่มหาวิทยาลัยรังสิตได้มีมติมอบให้นะครับในฐานะที่เป็นผู้ที่มีต้นแบบของความเป็นคุณธรรมความกล้าหาญในการตีแผ่ความจริงเพื่อปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ชื่อรางวัลสุริยเทพเนี่ยจะมีความหมายอย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบ กับต้นแบบคุณธรรมความกล้าหาญในการตีแผ่ความจริงเพื่อปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันผมไม่ทราบ รู้แต่ว่าสุริยเทพ หรือเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์หรือในอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าเทพเจ้าผู้จรชั่วนิจนิรันดร์ไม่เคยพัก คือเดินถอยหลังเหมือนกับดาวพระเคราะห์ดวงอื่นๆเนี่ยนะครับ ปกติจะโคจรจากทิศตะวันออกมาสู่ทิศตะวันตก ลับฟ้าไปแล้วต่อจากนั้นอีก12ชั่วโมงเท่ากันเนี่ยก็จะโคจรมาทางทิศตะวันออกอีกเป็นอย่างนี้เป็นนิจสินเช่นนี้ชั่วนิรันดร์ นี่ถ้าเกิดมหาวิทยาลัยรังสิตจะมอบรางวัลนี้เพื่อให้คุณชูวิทย์เป็นต้นแบบคุณธรรมใช้ความกล้าปราบทุจริตคอร์รัปชันเป็นนิจสินชั่วนิรันดร์เนี่ยนะครับ ดูแล้วจะเป็นการเอาเปรียบหรือว่าเป็นการใช้งานคุณชูวิทย์มากเกินไปหรือเปล่า แต่เอาละถ้าหากว่าเป็นการยกย่องตามกระแสชั่วครู่ชั่วยามกันแล้วไปนะครับแต่กระนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่ผมยังเชื่อ และผมก็มั่นใจว่าคุณชูวิทย์เนี่ยจะยังคงทำหน้าที่พลเมืองดีต่อไปอย่างไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยต่อไปนะครับตราบเท่าที่ลมหายใจยังมีอยู่นี่แหละครับ เหตุผลตื้นลึกผมไม่ขอคาดเดากันแล้วกันเอาเป็นว่าขี่หลังเสือแล้วเนี่ยมันลงยากเท่านั้นแหละครับ อ้อแล้วก็คุณตู่จตุพรพรหมพันธุ์ จะไม่มีสถาบันไหน ไม่มีองค์กรไหนที่มองเห็นว่าเป็นต้นแบบคุณธรรมแล้วก็ความกล้าที่ตีแผ่ความจริงหยิบยื่นรางวัลให้บ้างเลยนะครับ ถ้าหากว่ามองไส้ขบวนการสีเทาเป็นสิ่งชั่วร้ายที่ทำให้ประเทศชาติเศรษฐกิจสังคมเสียหายแล้วก็ ไส้ทักษิณที่คุณจตุพรกำลังสาวออกมากองเนี่ยก็ล้วนแต่เน่าเหม็นไปด้วยสิ่งโสโครกและน่าขยะแขยงเท่านั้นเลยแถมยังเป็นพิษเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของชาติบ้านเมืองอย่างรุนแรงอีกต่างหากหนักหนาสาหัสมากกว่าซะด้วยซ้ำไป ดร.อาทิตย์ครับ ดร.อาทิตย์จะไม่ลองพิจารณาหน่อยเหรอครับ